วันนี้มีวิธีการเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ ในไฟล์ชีตของเรามาฝากค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เข้ามาเปิดที่แอปชีตของเราตัวนี้นะคะ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วเราก็เลือกไฟล์ชีตที่เราต้องการปรับเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์ตัวหนังสือนะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์ตัวหนังสือตรงนี้นะคะ เราก็ไปคุมนะคะ ให้มันขึ้นเคอร์เซอร์ครอบไว้ตรงนี้นะคะ เมื่อขึ้นแล้วเราก็ไปเลือกตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปตัว A ขีดเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะคะ มาเลือกคำว่าแบบอักษรค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเราเลือกแบบอักษรแล้วเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการใช้ฟอนต์ตัวหนังสือแบบไหนนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะใช้ฟอนต์ตัวหนังสือตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนลายเซลล์เราก็คุมไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกแบบอักษรค่ะ เราก็จะได้ฟอนต์หนังสือที่เปลี่ยนไปแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กดเครื่องหมายติ๊กถูกตรงนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ฟอนต์หนังสือที่เราเลือกเปลี่ยนไปก็จะถูกอัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำง่ายมากๆ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ